คืนนี้เจอกันนะครับผมที่ร้านอีสานการเวลานะครับผมพัทยานะครับคืนนี้สาวๆหนุ่มๆพัทยาอย่าลืมออกมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ เต้ยยังก็เต้ยหนีผีบอกเขาว่า เป็นตรีมเต้ยหนีผีนะครับผมที่พัทยานะครับผมขึ้นช่วงตี 2ถึง ตี 4นะครับผมโอ้วันนี้ศิลปินต้องสู้นะครับผมเพราะว่าเราจะ แสดงเวลาตี 2เป็นต้นไปถึงตี 4นะครับที่ร้านอีสานการเวลาเต็มวงเต็มโชว์ full band โตเกียวมิวสิกนะครับปะทะดอกเหมยเพญนภานะครับ
โอ้ย ไปพวกมาไล่จากบาทก่อน ว่าเสียอยู่เบิ้งอะล่ะประเทศนี้ มันเป็นตาย่านโพดนะ
ไหนล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
เนี่ยคือท่า
ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บิ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาคือแบบ
ไม่ยังติดตามอยู่
ว่า
แต่งตัวสวยขึ้นเป็นอย่างสี่
ดิแหม
เอาพวกมาไล่มาใหายก่อนกลับ
สิ่งเมื่อเราบอก
สิเมื่อละ
ไม่ได้ขึ้นอะไรบอก
สวัสดี
แมน
สวัสดีครับ
ขึ้นแล้วแล้ว
เอาวันนี้คือได้อย่างนี้เหรอตอนขึ้นน่ะ
ขึ้นไปแล้วขึ้นหน้านี้เลย
ปาด ปาดของก่อนมาคือเมื่อเถี่ยย้ายมาแต่ใส่จ้านี่
เขาเปลี่ยนใหม่มาสันเขาเปลี่ยนแต่งตัวใหม่มาสัน
อีกแค่ประมาณปีหน้ายังเปลี่ยนแบ่งเนาะ ปีนี้เอาแบ่งสีเขียวก่อนน่าจะปีหน้ายังเปลี่ยนเป็นสี
สีเมื่อใส่สีเมื่อบินหลับ
แดง
เรือวิลล่า
แมนสีมาวินล่ะ
แต่ต่อบ่นี่
แต่ว่า เฮียวัดกับบัน เฮียแชมป์อยู่ข้างใน ถ้าให้กำลังใจ
เอาคือว่าเมาเขาแต่ดอกไม้พี่บอกว่าเมาตัวนี้ก็กลัว
บ่ได้เมา เมาดีปื้อเลย ไปเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเสียดายมากเลยไม่งั้นจะ
สู้ๆครับ
enjoy ด้วยอยู่วันนี้นะปกติอยู่ต่อทุกวันอยู่แล้ว
จะกลับเลยเหรอ
ขอนแก่น
สัวนะ
งานยังเรียนหลายบ้าง
12 งานเดือนหน้า สู้ไปทุกวัน
สู้เดี๋ยวก็มา
สู้เขานะ ได้เอาเกา
<laughs> โอเค ไป
เพิ่มไปเด้อ
สิเมื่อเราบอก
สิเมื่อแล้ว
ไม่ได้ขึ้นอะไรบอก
แมนขึ้นแล้วแล้ว
เอามันนี่คือหน้าอย่างนี้เหรอตอนขึ้นน่ะ
ขึ้นไปแล้วขึ้นหน้านี้เลย
ปาด ปาดของก่อนมาคือเมื่อเถี่ยย้ายมาแต่ใส่จ้านี่
เขาเปลี่ยนใหม่มาสันเขาเปลี่ยนแต่งตัวใหม่มาสัน
อีกแค่ประมาณปีหน้ายังเปลี่ยนแบ่งเนาะ ปีนี้เอาแบ่งสีเขียวก่อนน่าจะปีหน้ายังเปลี่ยนเป็นสี
สีเมื่อใส่สีเมื่อบินหลาบ
แดง
เรือวิลล่า
แมนสีมาวินล่ะ
แต่ต่อบ่นี่
แต่ว่า เฮียวัดกับบัน เฮีย แชมป์อยู่ข้างใน ถ้าให้กำลังใจ
เอาคือว่าเมาเขาแต่ดอกไม้พี่บอกว่าเมาตัวนี้เขากลัว
บ่ได้เมา เมาดีปื้อเลย ไปเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเสียดายมากเลยไม่งั้นจะ
สู้ๆครับ
enjoy ด้วยอยู่วันนี้นะปกติอยู่ต่อทุกวันอยู่แล้ว
จะกลับเลยเหรอ
ขอนแก่น
สัวนะ
งานยังเรียนหลายบ้าง
12 งานเดือนหน้า สู้ไปทุกวัน
สู้เดี๋ยวก็มา
สู้เขานะ ได้เอาเกา
<laughs> โอเค ไป
เพิ่มไปเด้อให้เป็นลุงถ่ายรูปน้ำแน่
ยังพอกัน จ้า
นี่แหละเห็นแต่ในโทรศัพท์
เอาเกือบไปใส่ระบาดเนี่ย
เอาบ่ เอาใส่หลักกล้องไปทางไหน
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนพี่น้อง วันนี้อยู่พัทยาเรามีนัดถ้าใครจำได้นะครับ ผมวันที่เปิดวง 8 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ผมก็ พี่วันฟินแลนด์ก็ได้ทำการแจก iPhone 2 เครื่องเนาะ ออนไลน์ 1 เครื่องหน้าแล้วก็หน้างาน 1 เครื่องออนหน้างานน่ะเขารับเครื่อง iPhone 17 กลับบ้านเลย แต่วันนี้ออนไลน์มารับเองกับมือนะครับผมมารับเองกับมือ และผู้โชคดีที่แบบว่าซื้อบัตรกลุ่มปิด 129 บาท โชคดีได้ iPhone นะครับผมนั่นก็คือแทนแทนสวัสดีครับ แม่
จ๋า
คือสมติดตามชมติดยังแท้
ดีใจ โอ้ยแม่สัน
แม่ซัน
แม่ดีใจ
โอ้ยสมเราได้ ติดตามตลอด FC ไปใส่เบิงน้ำเบิร์ด
แม่ชื่อเฟซบุ๊กแม่ชื่ออะไร
ไพฑูรย์ศรีวาลม
แมนบอ
จ้า
ไม่เป็นอันนี้บอ
น้องเบสแม่ก็ฮักหลาย งาน meeting ไปกอดข้อหอมแก้ม
โอ้ยจะมันสมก็ไม่เจอ
แม่จะเปลี่ยนเครื่องมาเลยสิเปลี่ยนใส่รุ่นนี้บ่เนี่ยยังไปได้ผู้ใดใส่แม่บอกหรือว่าผู้ใดใส่
ว่าสิให้ลูกสาวคนใส่
กับคนก็อยากใส่อยู่โทรศัพท์เราก็บ่ค่อยดี
บิ๊กสิให้แม่ใส่หรือจะยังไงแม่จะเอาทำสัญญาของบิ๊ก
ก็แล้วแต่แล้วเนาะเจ้าของเอาไปแล้ว ยินดีด้วยนะครับโชคดีกับคุณแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ support กลุ่มปิดโดยตลอดนะครับ สมอยู่ดอกพี่น้องมาย่ามแถวนี้กับมีแต่แนวกินแล้วอย่างมาตลอดตะลี่
แม่อันหนึ่งไก่ไว้สองตัวว่าสิไปให้โทษถามแอนบอกว่าสิเอาไปให้ที่บ้านแม่กระทาทาต้มไก่ไว้ก็แล้วหนึ่งไก่ไว้แล้วก็แล้วโอ้ยเตรียมหมอนเตรียมหยังไว้ให้ตั้งว่าหลาย
คุณแม่ซื้อบัตรวันเปิดวง แล้ว จับไอ้เบ้คำศรีเป็นคนจับใช่ไหมนี่
ใช่
เบ้คำศรีเป็นคนจับขึ้นมา
ไพฑูรย์ศรีวาลมคนไม่ใช่น้อยๆนะตั้งแต่
ถูกคุณแม่เลย
EP 1จน EP 55
ว่าแม่ก็เก่งให้ได้20,000คนแม่กับหมดได้ไอ้พวกน้องเขาแม่ให้
โอ้
หมุนได้อีหลี
คุ้มแม่ เงือดคากลาย
29,000
เงือดดวงเรากำลังขึ้นแม่ให้เรา
โอ้ยแม่ฮักบิ๊กหลายแม่ขอให้บิ๊กสุขภาพแข็งแรงขอให้ FC
แม่ระวังหล่นนะ
ขอให้ FC ทั้งประเทศทั้งโลกทั้งสายไทย ให้บิ๊กกับ
อวยพรอวยพร
เบสให้มีความสุขความเจริญขอให้มีแต่คนฮัก
อวยพรบอดบิ๊กค่ะอวยพรบอดบิ๊ก
เบสกับบิ๊กตลอดไปเด้อลูกเด้
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
อแม่ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
อันวันเปิดวงกับเฮ็ดพวงมาไล่ให้เบสกับบิ๊ก
โอเคนะครับเราจะไปขึ้นเวทีแล้วนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่นะครับมอบแล้วนะครับ ผมอย่าลงเพจค่ายเพลงนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณขอบคุณ